ไอ้ความสงบนี้ มันก็ดี แต่ว่า อืม ถ้าไม่รู้จักความเป็นจริงของมันแล้วก็เป็นโทษเหมือนกันในความสงบนี้ ความสงบนี้มันก็มีโทษของมัน มันให้เราสงบมันให้อยู่สบายเป็นสุขอย่างนี้ก็ไม่รู้เนื้อรู้ตัวเหมือนกัน เมื่อไปพบที่ไม่สงบแล้วก็เกิดความวุ่นวายขึ้นอีก ดังนั้นจึงสถานที่ภายนอก จึงจัดว่ายังไม่เป็นสถานที่หมดจด อย่างดี ที่หาความสงบ แต่ท่านให้ยึดสถานที่ ที่สงบให้เป็นที่ปฏิบัติเท่านั้น แต่ไม่ให้มั่น ให้ยึดแต่ว่าไม่ให้มั่น เพราะว่า สถานที่ ปฏิบัติธรรมะที่ถูกต้อง ท่านจึง จัดว่ามันอยู่ที่มรรคคือสัมมาทิฏฐิ ความเห็นที่ถูกต้องตามสัจธรรมก็คือสัมมาทิฏฐิ สุข ท่านก็ อยู่ตรงนั้นไม่ได้ ทุกข์ก็อยู่ตรงนั้นไม่ได้ แต่มีสุขเกิดมาท่านให้ยึด แต่ไม่ให้มั่น มีทุกข์เกิดขึ้นมา ท่านก็ให้ยึด แต่ว่าท่านไม่ให้มั่น อันนี้คงเข้าใจ ถ้าติดอยู่ในความสุข ติดอยู่ในความสงบ มันก็เป็นกามสุขัลลิกานุโยโค ถ้าติดอยู่ในความไม่สงบมันก็เป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยโค ดังนั้น การปฏิบัตินี้จึงจะต้องให้ปัญญาเกิด ให้รู้จักโดยปัญญา อยู่ด้วยปัญญาฟังด้วยปัญญา ดูด้วยปัญญาการกระทำทุกอย่างทำด้วยปัญญาทั้งนั้น